ออกมาดูกัน ไม่รู้ว่า เป็นจากตรงไหน ค่ะ สวัสดีค่ะ ทำข้าวเหนียวมะม่วงให้กินก็พอละ มาค่ะ มากินข้าวเหนียวมะม่วงกัน อร่อยค่ะ มะม่วงหวานหวาน นี่ก็ว่า กดแล้วมันไม่หมุน มันไม่ไปไหนมาไหนเลยค่ะ ก็เลยมารื้อกัน แต่ช่างบอกว่าทุกอย่างก็ดีค่ะ สวัสดีค่ะ รื้อมา ไม่รู้น็อตขาดน็อตเกิน <laughs> ช่างประจำบ้านชอบน็อตเกินค่ะ เวลารื้อมา ไม่รู้น็อตขาดน็อตเกิน <laughs> ช่างประจำบ้านชอบน็อตเกินค่ะ เวลาใส่คืนแล้วมันน็อตจะเหลือเนาะ ก็ไม่รู้ เขาทำยังไง แต่ช่างบ้านนี้น็อตเหลือทุกทีเลย นี่ค่ะ ก็งัดงัดงัดอยู่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวช่างก็จะดูให้ ช่างจำเป็น <laughs> จำเป็นต้องซ่อม ทนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอช่างวิเคราะห์อาการก่อนนะคะ ว่าเกิดจากอะไร ลองน้ำเดนน้ำออกน้ำก็ใช้ทนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอช่างวิเคราะห์อาการก่อนนะคะ ว่าเกิดจากอะไร ลองน้ำเดนน้ำออกน้ำก็ใช้ใส่คืนแล้วมันน็อตจะเหลือเนาะ ก็ไม่รู้ เขาทำยังไง แต่ช่างบ้านนี้น็อตเหลือทุกทีเลย นี่ค่ะ ก็งัดงัดงัดนึง พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็มาดูเครื่องซักผ้า กดแล้วเขาไม่ทำงานเนาะ ก็น่าจะเกิดจาก ไม่เคยได้ซ่อมเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ซ่อม ซื้อมา ไม่รู้น็อตขาดน็อตเกิน <laughs> ช่างประจำบ้านชอบน็อตเกินค่ะ เวลา จำเป็นต้องซ่อมให้ เครื่องซักผ้าอันนี้ก็ประมาณเกือบจะ 20 ปีได้ค่ะ ทนมากค่ะ หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ให้ไปทำเครื่องซักผ้าเนาะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ช่างมาจากกรุงเทพ จะมาซ่อม เครื่องซักผ้า แต่ว่าค่าแรงคงพอแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็มาดูเครื่องซักผ้า กดแล้วเขาไม่ทำงานเนาะ ก็น่าจะเกิดจาก พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็มาดูเครื่องซักผ้า กดแล้วเขาไม่ทำงานเนาะ ก็น่าจะเกิดจากออกเป็นข้าวเหนียวมะม่วง จัดไปค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมเนาะ <laughs> ค่ะ หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ให้ไปทำเครื่องซักผ้าเนาะ นี่ค่ะ นั่งกินไปค่ะ เลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อ ข้าวเหนียวมะม่วงจานหนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ช่างมาจากกรุงเทพ จะมาซ่อมเครื่องซักผ้า แต่ว่าค่าแรงทำข้าวเหนียวมะม่วงให้กินก็พอละ มาค่ะ มากินข้าวเหนียวมะม่วงกัน อร่อยค่ะ มะม่วงหวานหวาน นี่นั่งกินไปค่ะ เลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อ ข้าวเหนียวมะม่วงจานหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ พอแล้วค่ะ นี่ค่ะก็มาดูเครื่องซักผ้ากดแล้วเขาไม่ทำงานเนาะ ก็น่าจะเกิดจากรื้อมา ไม่รู้น็อตขาดน็อตเกิน <laughs> ช่างประจำบ้านชอบน็อตเกินค่ะ เวลาค่ะ หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ให้ไปทำเครื่องซักผ้าเนาะ นี่ค่ะ ดูแล้วแผงวงจรหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรอช่างเขาดูก่อนว่าเกิดจากอะไร ก็ทำการรื้อค่ะ รื้อไปรื้อไม่เคยได้ซ่อมเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ซ่อม ดีอยู่นะ ดูแมงภู่หรืออะไรคะ มันเข้าไปทำรังอยู่ในเครื่อง ทำดินพอกๆรื้อมา ไม่รู้น็อตขาดน็อตเกิน <laughs> ช่างประจำบ้านชอบน็อตเกินค่ะ เวลาได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอดูอาการอีกทีเนาะ เดี๋ยวรอช่างทำก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย นั่งกินไปค่ะ เลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อ ข้าวเหนียวมะม่วงจานหนึ่ง พอแล้วค่ะ นี่ค่ะก็มาดูเครื่องซักผ้ากดแล้วเขาไม่ทำงานเนาะ ก็น่าจะเกิดจากทำข้าวเหนียวมะม่วงให้กินก็พอละ มาค่ะ มากินข้าวเหนียวมะม่วงกัน อร่อยค่ะ มะม่วงหวานหวาน นี่คือพอแล้วค่ะ นี่ค่ะก็มาดูเครื่องซักผ้ากดแล้วเขาไม่ทำงานเนาะ ก็น่าจะเกิดจาก สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ช่างมาจากกรุงเทพ จะมาซ่อมเครื่องซักผ้า แต่ว่าค่าแรงของนะนี่ค่ะ เดี๋ยวช่างก็จะดูให้ ช่างจำเป็น <laughs> จำเป็นต้องซ่อมค่ะ หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ให้ไปทำเครื่องซักผ้าเนาะ นี่ค่ะ ไม่เคยได้ซ่อมเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ซ่อม เพราะว่า กดแล้วมันไม่หมุน มันไม่ไปไหนมาไหนเลยค่ะ ก็เลยมารื้อกัน แต่ช่างบอกว่าทุกอย่างก็ใส่คืนแล้วมันน็อตจะเหลือเนาะ ก็ไม่รู้ เขาทำยังไง แต่ช่างบ้านนี้น็อตเหลือทุกทีเลย นี่ค่ะ ก็งัดงัดงัด ดูแล้วแผงวงจรหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรอช่างเขา ดูก่อนว่าเกิดจากอะไร ก็ทำการรื้อค่ะ รื้อไปรื้อ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ช่างมาจากกรุงเทพ จะมาซ่อม เครื่องซักผ้า แต่ว่าค่าแรง ทนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอช่างวิเคราะห์อาการก่อนนะคะ ว่าเกิดจากอะไร ลองน้ำเดนน้ำออกน้ำก็ใช้มา ไม่รู้น็อตขาดน็อตเกิน <laughs> ช่างประจำบ้านชอบน็อตเกินค่ะ เวลาใส่คืนแล้วมันน็อตจะเหลือเนาะ ก็ไม่รู้ เขาทำยังไง แต่ช่างบ้านนี้น็อตเหลือทุกทีเลย นี่ค่ะ ก็งัดงัดงัดใส่คืนแล้วมันน็อตจะเหลือเนาะ ก็ไม่รู้ เขาทำยังไง แต่ช่างบ้านนี้น็อตเหลือทุกทีเลย นี่ค่ะ ก็งัดงัดงัดอยู่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวช่างเขาจะดูให้ ช่างจำเป็น <laughs> จำเป็นต้องซ่อม ทำข้าวเหนียวมะม่วงให้กินก็พอละ มาค่ะ มากินข้าวเหนียวมะม่วงกัน อร่อยค่ะ มะม่วงหวานหวาน นี่ก็ได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอดูอาการอีกทีเนาะ เดี๋ยวรอช่างทำก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ทำข้าวเหนียวมะม่วงให้กินก็พอละ มาค่ะ มากินข้าวเหนียวมะม่วงกัน อร่อยค่ะ มะม่วงหวานหวาน นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแล้วแผงวงจรหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรอช่างเขา ดูก่อนว่าเกิดจากอะไร ก็ทำการรื้อค่ะ รื้อไปรื้อ ไม่เคยได้ซ่อมเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ซ่อม รื้อมา ไม่รู้น็อตขาดน็อตเกิน <laughs> ช่างประจำบ้านชอบน็อตเกินค่ะ เวลา จำเป็นต้องซ่อมให้ เครื่องซักผ้าอันนี้ก็ประมาณเกือบจะ 20 ปีได้ค่ะ ทนมาก เพราะว่า กดแล้วมันไม่หมุน มันไม่ไปไหนมาไหนเลยค่ะ ก็เลยมารื้อกัน แต่ช่างบอกว่าทุกอย่างก็ดีค่ะ หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ให้ไปทำเครื่องซักผ้าเนาะ นี่ค่ะ หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ให้ไปทำเครื่องซักผ้าเนาะ นี่ค่ะซื้อมา ไม่รู้น็อตขาดน็อตเกิน <laughs> ช่างประจำบ้านชอบน็อตเกินค่ะ เวลาทนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอช่างวิเคราะห์อาการก่อนนะคะ ว่าเกิดจากอะไร ลองน้ำเดนน้ำออกน้ำก็ใช้เป็นข้าวเหนียวมะม่วง จัดไปค่ะข้าวเหนียวมะม่วง นี่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมเนาะ <laughs> นั่งกินไปค่ะ เลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อข้าวเหนียวมะม่วงจานหนึ่งนั่งกินไปค่ะ เลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อข้าวเหนียวมะม่วงจานหนึ่งดีอยู่นะ ดู แมงผู้หรืออะไรคะมันเข้าไปทำรัง อยู่ในเครื่อง ทำดินพอกๆสวัสดีค่ะ วันนี้ได้ช่างมาจากกรุงเทพ จะมาซ่อม เครื่องซักผ้า แต่ว่าค่าแรง จำเป็นต้องซ่อมให้ เครื่องซักผ้าอันนี้ก็ประมาณเกือบจะ20 ปีได้ค่ะ